พ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ที่เก่าที่เดิม ที่ร้านพ่อบุตร วันนี้ได้เจ้า mitsubishi strada สี่ประตู มานำเสนอให้กับผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ คันนี้เป็นสตราด้าสี่ประตูเครื่อง สองพันแปด จดทะเบียนปี สองห้าสี่เจ็ด นะครับผมหรือปี สองพันสี่ คันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับผม ภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้ คันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ขออนุญาตขายราคานี้เลยนะครับผม ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ใครที่หารถสี่ประตูเอาไปใช้งานนะครับ ลองชมคลิปวิดีโอนี้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวพาชมรายละเอียดกันนะครับผม ดูด้านหน้านะครับผม รถได้หน้าตาเดิมนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมรถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักนะครับผม เป็นปี ศูนย์สี่ แท้เลยนะครับ เครื่อง สองพันแปด เครื่องสมบูรณ์นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ รถขับทางไกลได้ปกตินะครับผม ในเล่มนะครับจะลงเป็นสีเทาดำนะครับผม พอดีเจ้าของเดิมเขาทำเป็นสีดำมาตรงฝากระโปรงแล้วก็หลังคานะครับผม ในเล่มลงครบหมดแล้วนะครับผม นี่นะครับผม สีสันโดยรวมถือว่าสวยนะครับ ล้อแม็กทั้งสี่วงนะครับ ล้อแม็กสวยเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวถอยเข้าไปในร่มนะครับผมท่านผู้ชมพอดี แดดแรงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอยเข้าไปในร่มนะครับผมท่านผู้ชม นี่ ใครที่หาสี่ประตูราคาประหยัดประหยัดนะครับผม ราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขับใช้งานขับทางไกลได้เลยนะครับผม เดี๋ยวพาชมรายละเอียดกันใกล้ๆนะครับผม พาชมรอบคันก่อนนะครับ ล้อแม็กนะครับผม ยางก็พอได้นะครับผม ล้อแม็กเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชม ครับสีสันลำตัว สวยนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเดือนธันวาคม สองห้าหกแปดนะครับผม รถเพิ่งได้มานะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะ เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดให้อีกรอบนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ คัดซีสวยนะครับคัดซี นี่ครับผมไม่มีผุไม่มีดามนะจ๊ะ นี่ กระบะแม็กไลเนอร์มีครบนะครับผม ฝาทงฝาท้ายสวยนะครับไม่มี ผุนะครับไฟท้ายเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะ ฝั่งนี้มีแตกเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม มือเปิดก็ใช้งานได้ปกติไฟเบรกดวงที่สามอยู่ครบนะครับเปิดฝาท้ายหน่อยครับ ฝาท้ายแม็กไลเนอร์ครบนะครับ สวยๆนะครับท่านผู้ชม รถคันนี้ก็ไม่เคยบรรทุกหนักนะครับแม็กไลเนอร์สภาพดี ยังสวยอยู่นะครับ ฝาท้ายก็ไม่มีผุนะครับ รถได้ท้ายเดิมนะครับนี่ท้ายเดิม ทั้งสองฝั่งนะครับผม ปิดเลยครับ ไฟท้ายฝั่งนี้ไม่มีแตกนะครับ ไม่แตกนะอ่า สีสันถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็จะมีตำหนินะครับนิดเดียวนะครับมีตำหนิตรงนี้นะครับ ตำหนิตรงนี้นะสีมันจะแตกๆนิดนึงนะครับท่านผู้ชม นิดเดียวนะครับผม ไม่น่าเกลียดนะ ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ นะครับล้อแม็กสวยๆขอบสิบเจ็ด ทั้งสี่วงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาชมภายในกัน ภายในก็เดิมๆของเขาเลยนะครับนี่ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงนะ มือเปิดก็ยังใช้งานได้ตัวล็อกก็ยังล็อกได้นะครับผม นี่ พวงมาลัยก็เดิมๆของเขาเลยนะครับนี่พวงมาลัย พวงมาลัยเดิมๆของสตาร์ด้า หน้าปัดเรือนไม้สวยนะครับ เป็นรุ่นไม้ขาวเรียบร้อยแล้วนะครับตรงรุ่นตรงปีนะครับผม ตัวนี้เป็นไม้ขาวโฉมสุดท้ายนะครับ คอนโซลสวยนะนี่ ช่องแอร์ก็ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ คอนโซลเป็นลายไม้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นลายไม้มาจากโรงงานนะครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับ เป็นลายไม้มาจากโรงงานนะท่านผู้ชม เกียร์ก็ปกตินะครับผม เบรกมือใช้งานได้นะครับผม คันนี้แอร์เย็นฉ่ำนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ เบาะก็มีตำหนิขาดบ้างนะครับผมนี่ ประมาณนี้นะ คันนี้ขายตามสภาพนะครับ ก่อนเก็บงานนะ หกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ น็อตประตูไม่มีขยับนะ นี่ครับ เดิมๆหมด นะครับ ของเดิมโรงงานนะ ไม่มีผุนะ นะครับ เดิมๆหมดเลย หลังคงหลังคาก็สวยนะครับ ไม่มีผุไม่มีรั่วนะครับผม กระจกบานหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ หลังคาสวยนะครับ นี่ หลังคาสวยไม่มีขาดนะ ไฟเพดานตรงกลางไม่มีนะ กระจกมองหลังครบ ม่านบังไอ้ที่บังแดดครบนะครับผม นี่ ที่บังแดดซ้ายขวาครบนะครับผม เก็บของตรงกลางก็ยังมีนะครับ ชายบันไดสวยนะครับ นี่ ไม่มีผุนะ ประตูปิดนิ่มนะครับท่านผู้ชม นี่ ประตูบานหลัง นะครับ แผงประตูสวยนะครับ นี่ เดิมๆของเขาเลยนะครับ นี่ที่เขี่ยบุหรี่ ใช้งานได้ปกตินะ เบาะแถวหลังสวยนะครับ เดิมๆของเขาเลย นะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดให้อีกรอบนะครับท่านผู้ชม นี่ขออนุญาตมารีวิวให้ดูก่อนนะ เบื้องต้น โดยรวมรถขับขี่ดีนะครับ คัดทรงคัดซีสวยนะ นี่ครับคัดซี อันนี้เลขคัดซีชัดเจนนะครับ นี่ เลขคัดซีตรงหมดนะ ให้ดูคร่าวๆนะครับ เนี่ย ไม่มีผุไม่มีดามแน่นอนนะครับ ยางอะไหล่มีครบนะครับผมท่านผู้ชม ยางอะไหล่มีครบนะ สีสันถือว่ายังดูดีอยู่นะครับ ลองพิจารณากันดู หกหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าอยากให้โอนก็เพิ่มค่าโอนมาอีกนะครับ ค่าโอนไม่แพงนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นะครับ มือเปิด เนี่ย นะครับ ภายในนะครับผม นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ นะครับ โครงสร้างเดิมนะครับไม่มีพลิกไม่มีความแน่นอนนะจ๊ะ นี่ประตูปิดนิ่มทุกบานนะ ลอนกระบะสวยๆเดิมๆของเขาเลย ประตูข้างคนขับด้านหน้า ปิดนิ่มนะครับผมประตูไม่มีตก แผงประตูสวยนะครับ นี่ครับ ไม่มีหักล็อกได้ นี่เป็นลายไม้นะครับจากโรงงาน นี่ครับ ช่องแอร์สวยนะครับ เดิมๆจากโรงงานนี่ ลายไม้ยังสวยกิ๊บ แอร์เย็นฉ่ำนะครับวิทยุมีฟังนะครับผมท่านผู้ชม เทเก็บของก็ล็อกได้นะครับ ล็อกได้ปกตินะ นี่ นี่ครับผมล็อกได้ปกติ เบาะข้างคนขับก็สวยนะครับไม่มีขาด นะครับผมท่านผู้ชม นี่ครับ เดิมๆนะครับ โครงสร้างเดิมนะ ไม่มีพลิกไม่มีความแน่นอน น็อตไม่มีตีงไม่มีขยับนะครับผมท่านผู้ชม ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท ได้สี่ประตูไปใช้งานนะครับคุ้มๆ นี่ประตูเป็นไงครับแน่นๆเดิมๆของเขานะครับกระจกมองข้างซ้ายขวาไม่มีแตก กระจกนิรภัยสองชั้นเดิมๆภาษีหกเก้านะครับท่านผู้ชม ดูห้องเครื่องนะครับผม ห้องเครื่องก็เดิมๆนะครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตเดี๋ยวขยับเข้าไปอีกนิดนึง แดดแรง เดี๋ยวขอขยับนะครับผม เอาเข้าร่มนะครับมันแดด พ่อ มีสตาร์ทเครื่องยนต์เลยนะครับผม อ่าให้ดูเครื่องยนต์แล้วก็ดู ห้องเครื่องไปเลยนะครับ ห้องเครื่องนะครับเรายังไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดให้นะครับผม เครื่องนิ่มๆนะครับ เครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับท่านผู้ชม พวงมาลัย power เครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซีนะครับ คานหน้าเดิมนะ คานหน้าเดิม อืม ไฟนงไฟหน้าติดเปิดแอร์ยัง แอร์เย็นฉ่ำอ่าแอร์เย็นฉ่ำนะครับท่านผู้ชม นะครับ ไฟนงไฟหน้าติดหมดนะครับผม เครื่อง ให้ดูไอนะครับ ไม่มีไอนะจ๊ะ นี่ สมบูรณ์นะครับคันนี้ เสียงเครื่องเพราะๆนะครับ อัตราเร่งดีแน่นอนเครื่อง สองพันแปด เร่งไม่มีควันขาวนะครับ เดี๋ยวเร่งดูควันนะครับเดี๋ยวให้ดูควันนะ เครื่องสมบูรณ์นะครับคันนี้ อาลองเร่งให้หน่อยครับ โอเค โอ้โหเสียงท่อเพราะๆนะครับท่านผู้ชม เสียงท่อเพราะๆสไตล์มิซูเขาเลยนะครับ อืม พื้นที่พอดีแดดมันแรงนะครับถ่ายตอนกลางวันก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เลยต้องขยับเข้าขยับออกนิดนึงนะ แต่โดยรวมก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม มีบริการส่งให้ทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบุบๆนิดนึงนะ บุบๆนิดนึงนะแต่ไม่มีผลนะครับกับการใช้งานอ่า ขาย หกหมื่นเก้าพัน บาทราคาแบ่งปันกันเอาไปใช้งานนะครับ รถกระบะสี่ประตูนะครับ เอาไปใช้ในครอบครัวนะครับผม รถขับทางไกลได้ปกตินะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลไอไม่มี ขับดีดีแน่นอนนะครับกับเจ้า mitsubishi strada สี่ประตูคันนี้นะครับผม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับผม และเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไลน์นะครับของน้องสักกลิน ให้เป็นช่องทางติดต่ออีกเบอร์หนึ่งนะครับผม สามารถทักไลน์และวิดีโอคอลมาดูรถได้นะครับผม ร้านเราตั้งอยู่ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ พิมพ์หรือค้นหาใน Google ได้เลยนะครับพิมพ์คำว่า พ่อบุตรรถบ้านนะครับเจอร้านเราแน่นอนนะครับผม ใครมีรถเก่าจะแลกจะเปลี่ยนจะเทิร์นนะครับเรารับแลกเปลี่ยนเทิร์นเหมือนเดิมนะครับ ขอให้เป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม เอาออกมาเลยถ่ายตอนปิด ไม่เป็นไรเอาออกมาเลย เดี๋ยวให้น้องถอยออกมานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะได้ดูความสวยงามของเจ้าสตาร์ด้านะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี ของสตาร์ด้าหรือหาสตาร์ด้าใช้งานนะครับผม เนี่ยครับผมสวยๆนะรถจัดทรงมาดีเลยนะท่านผู้ชม ราคาแค่ หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผม ราคาเท่ากับมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ ดูแลดีๆใช้งานดีๆรักษาดีๆนะครับผมสิบปีได้สบายๆนะครับ ถึงจะเก่า แต่เราก็ไปได้ทุกที่ที่มีทางนะครับผมนี่สตาร์ด้ามิซูบิชิสี่ประตู ปี สองพันสี่ นะครับผม ใครมีรถเก่านะครับไม่ได้ใช้งานอยากจะขายนะครับก็สามารถติดต่อเราได้นะครับผม หรือรถจอดเป็นซากนะครับไม่ได้ใช้งานอยากจะขายก็ติดต่อเราได้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกการรับชมคลิปของ พ่อบุตรรถบ้านด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการกดติดตามของทุกๆท่านด้วยนะครับผม ชอบแล้วทักรักแล้วโทรมาเลยพ่อบุตรรถบ้าน สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ